บ้าเอ้ย ไอ้ไวเวิร์นบ้านั่นมันไปอยู่ที่ไหนแล้ว ฮะ อือ ลูเอีย ลูเอียเป็นอะไรมากไหม อือ บ้าจริงพวกเราแค่พยายามจะมาเอาไข่แค่สองสามฟองเท่านั้นเองแต่นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย โอ้ยให้ตายเถอะ ฮะ เจ๊กข้างหลังนาย จบเหแล้ว ฮึบ เฮ้อ เอ๊ะ ไม่เป็นอะไรแล้วล่ะ ขอบใจที่ช่วยกันไว้นะ มิต้องกังวลข้าก็แค่ทำตามหน้าที่ในฐานะหลอดก็เท่านั้น หลอดงั้นเหรอ เช่นนั้นแล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้าแล้วกันนะ อ่ะเดี๋ยวก่อนสิ เร็วมาก แถมเขายังหายไปแล้วด้วย อะไรเนี่ย ไข่ไวเวิร์นเองก็หายไปด้วยเหมือนกัน โอ้โห ดูเหมือนจะมีเรื่องแฮะ ที่นี่มันโล่งไปหมด คนอื่นๆไม่รู้กันเลยหรือว่า ว่าวันนี้เป็นวันที่ต้องต้อนรับข้า ต้องขออภัยด้วยครับ ผมจะทำการส่งสารไปให้หมู่บ้านอีกรอบครับ มิจำเป็น ต่อให้เจ้าจะส่งไปอีกกี่ครั้งข้าก็ขอเดาไว้ว่า เจ้าพวกนั้นก็คงไม่มากันหรอก นี่เป็นพิธีต้อนรับในฉบับคาเลลันเหรอเนี่ย ข้าคิดว่าตัวเอง อาจจะพอเข้าใจแล้วว่าทำไมลอร์ดคนอื่นๆถึงถูกขับไล่ออกไปจากที่นี่ หากเป็นเช่นนั้นล่ะก็ ข้าเองก็มีวิธีการของข้าเช่นกัน ไม่กี่วันต่อมา เฮ้ย นี่ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ใครหน้าไหนกัน หรือว่าจะเป็นฝีมือของไอ้หลอดหน้าใหม่ที่เพิ่งมานั่น ถึงจะน่าหงุดหงิดที่แพ้ให้กับมัน แต่ต้องยอมรับเลยว่ามันเก่งจริงๆ เจ้านั่นมันเร็วมาก ไม่ว่าอีกฝ่ายจะใช้วิธีอะไรก็ตาม แต่ตอนที่โดนมาสัมผัสเข้า ตัวฉันขยับเขยื้อนไม่ได้เลยสักนิด ยิ่งไปกว่านั้น การใช้มือของมันรุนแรงเสียจนเป็นสิ่งที่อธิบายเป็นคำพูดไม่ได้เลย เฮ้อ ไอ้หลอดบ้านั่นมันโผล่มาแล้ว หมอนั่นกำลังอยู่ที่ใจกลางหมู่บ้านเลยตอนนี้ มาถึงแล้วเลย เดี๋ยวฉันไปดูเอง ในที่สุดนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในคาเลลันก็ออกโรงเองเลยหรือ แม็ก พวกฉันขอฝากนายด้วยแล้วกันนะ เอาชนะหมอนั่นให้ได้ล่ะ หืม ที่แห่งนี้มีคนอยู่เยอะเอาการเลยแฮะ นี่ นายมาแล้วเหรอ หืม เจ้ามัน ลูเอีย พพ่อ ลูกมาทำอะไรอยู่ที่นี่ ก็หนูเห็นคนมารวมกันตรงนี้เต็มไปหมดเลย ก็เลยสงสัยว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ ลูกสงสัยว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นงั้นเหรอ ก็เรื่องนี้มันเป็นเพราะหลอดมานะสิ หลอดเหรอ มิต้องกังวล ข้าแค่ทำตามหน้าที่ในฐานะหลอดก็เท่านั้น อ๋อ เพราะแบบนั้นนี่เอง ตอนนั้นถึงได้พูดออกมาแบบนั้น ลูกหมายความว่ายังไงกัน หนูก็เล่าให้พ่อฟังเมื่อก่อนหน้านี้แล้วไม่ใช่เหรอ ว่าตอนที่หนูจะออกไปขโมยไข่ไวเวิร์นน้ำแข็ง แล้วไปเจอกับอันตรายเข้า แล้วมีคนมาช่วยเอาไว้น่ะ อย่าบอกนะว่าเจ้าหลอดนี่เป็นคนที่ช่วยชีวิตลูกสาวของฉันเอาไว้ นี่มันซับซ้อนยิ่งกว่าที่คิดอีกนะ ยิ่งไปกว่านั้น มันไม่ใช่ไวเวิร์นธรรมดาธรรมดาด้วย แต่เป็นถึงขั้นไวเวิร์นน้ำแข็งเลย แถมยังสามารถเอาชนะมาได้ในคมดาบเดียวอีก แม้แต่นักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในคาเลลัน ยังเผชิญหน้ากับมันได้ลำบากเลย เฮ้ย ตัวฉันเป็นถึงนักรบแห่งคาเลลัน ก็ต้องยอมรับคนแบบนั้นอยู่แล้ว แต่จะให้ฉันถอยกลับไปเฉยๆตอนนี้ไม่ได้ ฉันมีชื่อว่าแม็ก เป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในคาเลลันแห่งนี้ ข้ามีนามว่าบิซาร์ด บารอนเนตคนล่าสุดที่ได้รับตำแหน่งมาของคาเลลันแห่งนี้ ข้าก็ได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับท่านอยู่ ได้ยินว่าท่านได้วิ่งไปมาหลายหมู่บ้าน และทำร้ายผู้คนอย่างไร้ปราณี นั่นเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เปล่าเลย ข้าก็แค่สั่งสอนบทเรียนเล็กๆน้อยๆให้กับพวกที่พยายามจะแข็งข้อกับข้าก็เท่านั้น ทำไมล่ะ เจ้าเองก็จะทำแบบเจ้าพวกนั้นบ้างหรือ ไม่ไม่ใช่อย่างนั้น ฉันก็แค่ อยากจะเสนออะไรสักหน่อย ข้อเสนอหรือ ที่แห่งนี้คือคาเลลัน เป็นสถานที่ที่หนาวเหน็บอย่างมาก เพราะแบบนั้นเอง ตั้งแต่สมัยโบราณ ผู้คนเลยมักจะดื่มเหล้าแรงๆ เพื่อทนต่อสภาพอากาศที่เลวร้ายนี่ ท่านคิดยังไงกับการมาท้าดวลดื่มเหล้ากับฉันล่ะ ก็ฟังดูเข้าท่าดีนี่ ท่านไตร่ตรองให้ดีๆก่อนล่ะ มันเป็นเหล้าที่แรงมากๆ จนสามารถแผดเผาร่างกายของคนคนหนึ่งได้เลย ข้าไม่สนใจหรอก ถ้าหากข้าชนะแล้วก็ จงยอมรับข้าในฐานะหลอดของที่นี่ และจงติดตามรับใช้ข้า โดยไม่มีเงื่อนไขเสีย ท้าดื่มเหล้ากับแม็กเนี่ยนะ เจ้าบ้านี่ต้องเสียสติไปแล้วแน่ๆ นี่พวกเขาพนันดื่มเฟน่าแข่งกันเหรอ ถ้าอย่างนั้นยังไงแม็กก็ เข้าใจแล้ว รักษาสัญญาของเจ้าด้วยล่ะ ท่านแน่ใจจริงๆแล้วใช่ไหม ยังไม่สายเกินไปที่จะหันหลังกลับนะ หลอดอย่างข้าจะกลับคำพูดของตัวเองได้ยังไงกันเล่า มาเริ่มกันเลยดีกว่า <laughs> อย่ามาเสียใจทีหลังล่ะ เออ เออ นี่ หืม นี่แม็ก แม็ก เออ เป็นอะไรมากไหม เหมือนนายหมดสติไปครู่นึงเลย ฉันเนี่ยนะหมดสติ นักดื่มที่คอแข็งที่สุดในคาเลลันเนี่ยนะ พพ่อ พอเถอะ พอได้แล้ว ฉันยังไม่เมาสักหน่อย ไม่ เป็นไปไม่ได้ ฉันจะแพ้แบบนี้ไม่ได้ เอาละ มาดื่มกันต่ออีกแก้วนึง จะเป็นการดีกว่านะ ถ้าเจ้ามิทำเกินตัวเกินไปนะ บ้าจริง เจ้านี่ ดื่มเข้าไปยังกับพรุ่งนี้จะไม่มีอีกแล้วนะ นี่ ลิ้นให้มันลงแก้วหน่อยจะได้ไหม เขายังสบายดีอยู่ได้ยังไงกัน เป็นอย่างไรบ้างล่ะ จะยอมแพ้เลยดีไหม ฉันยังไหวอยู่ มาต่อกันเถอะ ก็ได้ก็ได้ บางทีอาจจะเป็นเพราะข้าไม่ได้ดื่มสุรามานาน ข้าถึงได้ดื่มมันอย่างได้ราบรื่นแบบนี้ หืม ไม่ว่าจะมองอย่างไร ข้าก็เป็นฝ่ายชนะ เป็นไปไม่ได้ แม็กแพ้เหรอเนี่ย เอาล่ะตอนนี้ ทุกคนที่นี่ ณ ที่แห่งนี้ ขอให้ไปรวมตัวที่ปราสาทของข้าในอีกห้าวันต่อจากนี้ด้วย พวกเราจะมาดูกันว่าพวกเจ้าแต่ละคน จะเป็นคนที่รักษาคำพูดหรือไม่ เฮ้อ เอาละเอาละ ข้าก็ไม่นึกว่าพวกเจ้าจะมากันแฮะ แต่น่าประหลาดใจที่พวกเจ้ารักษาสัญญาเป็นอย่างดี มันก็ชัดเจนอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ก็พวกเราน่ะ อ่าอ่าข้ารู้แล้ว พวกเจ้าคงจะรู้กันอยู่แล้วว่าข้าคือใคร เพราะอย่างนั้นมาเข้าประเด็นกันเลยล่ะ นับแต่นี้ไป ข้าจะให้เวลาพวกเจ้าสิบวัน เพื่อเตรียมตัวเคลื่อนย้าย หืม คำตอบของพวกเจ้าล่ะ ท่านกำลังจะบอกให้พวกเราย้ายข้าวของมาอยู่ที่ปราสาทของท่านเหรอ ไม่ใช่ พวกเจ้าคิดว่าพวกเจ้าทุกคนจะเข้ามาอยู่ในปราสาทแห่งนี้ได้พอหรือยังไงกัน แต่ท่านบอกให้พวกเราเก็บข้าวของไม่ใช่เหรอ แล้วใครบอกล่ะว่าจะให้พวกเจ้าอาศัยกันอยู่ที่นี่ ถ้าอย่างนั้นคือ พวกเราจะอพยพโยกย้ายขึ้นเหนือกัน เฮ้อ ข้าได้ทำการร่อนเร่ไปเรื่อยๆแถวๆนี้เป็นเวลากว่าห้าวันแล้ว ข้าไปพบสถานที่เหมาะๆทางตอนเหนือที่สามารถสนับสนุนการอยู่อาศัยของผู้คนได้ อย่างน้อยถึงหมื่นคนเลยล่ะ ต่อจากนี้พวกเราจะไม่อยู่อาศัยแบบกระจัดกระจายกัน แต่พวกเราจะกระจุกตัวรวมกันเป็นจุดๆเดียว แต่ว่าสถานที่แห่งนั้นเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของพวกออกน้ำแข็งนะครับ ออกน้ำแข็งหรือ พวกมันใกล้เคียงกับออกทั่วไปครับ อ่า เจ้ากำลังพูดถึงพวกหัวล้านที่เดินสองขานั่นน่ะเหรอ หรือว่าท่านไปเจอกับพวกมันมาแล้ว เจอกับพวกมันหรือ ข้าสังหารพวกมันทั้งหมดไปเรียบร้อยแล้ว อะอะไรนะครับ ข้าก็สงสัยอยู่เชียวว่าพวกเจ้ากังวลอะไรกัน เพราะงั้นไม่ต้องกังวล แล้วไปเตรียมตัวสำหรับการเคลื่อนย้ายซะเถอะ เพราะข้าได้เจอสถานที่ที่ยอดเยี่ยมเข้าให้แล้ว เอาละแยกย้ายได้ เออ เออ เอาละทั้งหมดที่เหลืออยู่ก็ อรุณสวัสดิ์ค่ะนายท่าน หืม เจ้ามัน ตอนนั้นฉันกำลังสับสนอยู่พอดี เลยไม่ได้แนะนำตัวดีๆค่ะ ฉันชื่อลูเอีย ผมเจ๊ครับ อ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ว่าทำไมพวกเจ้าถึงได้มาหาข้ากัน ช่างบังเอิญจริงๆที่ข้ากำลังจะไปเรียกพวกเจ้าอยู่พอดี หืม เรียกหาพวกผมเหรอ ถูกต้อง ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรหรอก เพราะงั้นอย่าได้กังวลไปเลย ตามข้ามาสิ